แม่ครับบัดสุดท้ายนะครับมีหยังจะฝากให้พ่อแม่เกษตรกรเราแหน่ครับ
พ่อแม่เอ้ยถ้าอยากเฮ็ดบักอึเด้อเฮ็ดแล้วให้ใจสู้
ครับ
ให้รักให้เฮ็ดความสะอาดหุ่นบ่เฮ็ดหลายก็เฮ็ดหุ่นให้สะอาด
ครับ
แล้วมันจะได้ดี
อืม
ใส่ปุ๋ยได้ดีเบิ่งให้ดูแลให้เขาของพวกนี้ต้องอยู่ใกล้ชิดกับเขา
ครับ อ๋อ
แต่ว่าแม่นหามือกูเขาให้เนี่ยมึงเบิดไรแดงกินเบิด
ครับ
แม่นี่โตคนเดียวเจ็ดสิบไร่ห้าสิบไร่เสีย
โอ้ เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่ครับนี่
คือในคนสั่งงานคือคนเดียว นอกนั้นก็มีเลขาสามคน
อ๋อ
มีมือขวาอยู่คนหนึ่งไปเฝ้าอีกแปลงหนึ่ง
ครับ อ๋อ
แม่เสาที
เช่าที่
ทั้งเบิดเจ็ดสิบไร่นี่เสาทั้งเบิดไร่ละห้าร้อย
โอ้ อ๋อ
ที่แม่เองมีแม่ปลูกยูคาเบิดแล้ว อันนี้งานอดิเรกของแม่
อืม โอ้ งานอดิเรก
นี่งานอดิเรกหาหกแสนนี่งานอดิเรกของแม่
โอ้
แต่ก่อนแม่เฮ็ดอ้อย ลงทุนเป็นหาหกล้าน
ครับ ครับ
ผู้หญิงจริง
อืม
แต่ใจชัว
โอ้
แล้วแล้วแม่เองทุ่มเทให้ตะกะให้
ครับ
แม่บ่ได้มีโอ้กูไปเล่นไพ่มือนี้มือนี้กูจะไปคุยกับตรงนั้น คือบ่มี
อืม
สำหรับแน่คนนี้บ่มี
ครับ
อยู่ให้เสมอ
ครับผมมาแล้วครับมื้อนี้มาพ้อกันกับบ่าวฉลามทองเนตรอีกคือเก่าคือเดิมนะครับพี่น้องนี่มื้อนี้บ่าวฉลามพาพี่น้องเฮามาเบิ่งนะครับอ่าเป็นเกษตรกรนะครับ หรือบางที่หลายๆคนอาจจะกำลังมองหาการปลูก เป็นฟักทองนะครับ แล้วก็พืชผลทางการเกษตรเนาะพี่น้อง ว่าที่เป็นไปเป็นมาจั่งใดนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวบ่าวฉลามจะพาพี่น้องเฮาไปทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะแม่ครับสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีค่ะ
อ่า แนะนำตัวหน่อยครับแม่
แม่ซื้อแม่เล็กซื้อเล่นซื้อจริงซื้อแม่จง
ครับผม
สอบทำไฮ
อืม
ทำไฮมาหลายๆอย่าง
ครับเว้าที่เป็นไปเป็นมานะครับย้อนคือท้าวความหลังไปเมื่อก่อนนั่นเราได้ปลูกบักอือนี่มาโดนแล้วบ่ครับแม่
ปลูกมาได้ยี่สิบปีแล้วเศร้าแน่เศร้าแน่เฮ็ดแน่
โอ้ยี่ ยี่สิบปีเลยบ่ครับแม่
ค่ะ
โอ้เป็นพื้นที่หลายปานใดล่ะครับแม่
พื้นที่แล้วแต่สิมีที่ว่างสามสิบยี่สิบห้าสิบแล้วแต่สิเห็นสมควร
อืม
แล้วแต่เวลา
ครับ
ที่นั่นมีแรงน้ำเฮาก็เฮ็ดหลายบ่มีแรงน้ำเฮาก็เฮ็ดน้อย
อ๋อ ครับ บัดนี้แม่ครับ เราเฮ็ดมายี่สิบกว่าปีนี่ ผลประกอบการเป็นจั่งใดแหน่ครับแม่
ก็บ่เคยขาดทุนเด้ล่ะ
บ่ บ่เคยขาดทุนเลย
บ่เคยขาดทุนได้แต่กำไรมีขาดทุนอยู่ล็อกหนึ่งสี่ไร่ลูกน้องฉีดยาบ่ตามกำหนดมันก็เลยใบหงิก
อืม ครับ
อ่า
บัดนี้มันเป็นสายพันธุ์อิหยังจั่งใดครับแม่พาย่างเลาะเบิ่งแหน่ตอนนี้เรามีบักอือเท่าใดครับ
ตอนนี้มีพยัคฆ์ภูธรแล้วก็มีศรีเมืองมีบึงกาฬแต่พยัคฆ์ภูธรนี่ปลูกสามสิบไร่
สามสิบไร่
อ่า
อืม
อีแปลงต่อไปก็เป็นพันไอ้นั่นพันไอ้พันไอ้อย่างไอ้ทองอำไพมีทองอำไพอยู่ยี่สิบไร่แต่ยังไม่ได้ตัดตอนนี้ตัดพยัคฆ์ภูธรอ้ยู่สามสิบไร่
โอ ครับผม
แล้วก็มาเฮ็ดบักอึลูกใหญ่ทีนี้พายุเข้ามันก็เลยเสียหายแหน่
อืม เดี๋ยวพาพี่น้องเราย่างไปเบิ่งแหน่ครับว่า กว่าจะได้มาเป็นบักอึแล้วก็ที่ว่าเราสามารถ อ่า ปลูกได้มาจนอายุ ยี่สิบ ปีนี่ มันมีความยากลำบากส่ำใดครับ ที่ปัญหาที่เจอนะครับ
ก็ มันก็ลำบากแน่ตอนพายุเข้านี่แล้ว
อืม
ก็อีตอนแล้งจัดลมมันพัดลมมันพัดเครือปิ้นก็ขุดดินถมเครือ
ครับ อ๋อ โอ้ ลูกใหญ่เนาะครับแม่เนาะ
จ้า เสร็จ
บัดรา ราคาเด้ครับ เรา
ราคาก็พออยู่ได้
เขา
แต่ว่าที่มันลูกใหญ่คือถือว่าเซ็นปุ๋ยได้หลายก็เลยอัดหลายเลยลูกใหญ่
อ๋อ อ๋อ
เซ็นแน่ซื้อเงินสดแน่
ครับ
อืม
อ๋อ บัดนี้
เออเออพันแปดแปดสิบค่ะปุ๋ย
เรา เรา เราเที่ยสิเฮ็ดได้ใหญ่ส่ำนี้ เราใช้เวลาโดนปานใดครับแม่
สองเดือนยี่สิบมื้อ
สองเดือนยี่สิบมื้อ
เอ่อแปดสิบมื้อแปดสิบห้ามื้อ
ครับ บัดราคาซื้อขายเด้ครับ
ราคาซื้อขายถ้านับว่าสิบสองบาทเขาก็ได้กำไรหลายแน่ถ้าสิบบาทเขาก็กำไรหน่อยแน่
อืม
ถ้าสิบห้าบาทถือว่าชัวร์
ครับ
แล้วแล้วแต่ท้องตลาดกลาง
อ๋อ
แล้วแต่ท้องตลาดกลาง
เรา เราต้องผูกมัดกับเถ้าแก่บ่ครับ หรือว่าจั่งใดครับการ
ถ้าถ้าแปลงใหญ่เขาก็ถูกไหมก็เท่าแก่เพราะทุนเขาบ่พอ
อืม
ถ้าถ้าแปลงน้อยสิบไร่ข่อยก็เฮ็ดด้วยตัวเองสิบห้าไร่ข่อยก็เฮ็ดด้วยตัวเอง
ครับ อ๋อ
แล้วก็เอิ้นเฒ่าแก่มาซื้อ
ครับ ครับ
ผู้ใดให้ราคาหลายเขาขายผู้นั้น
คือตอนนี้กำลังขนขึ้นบ่ครับนี่
จ้ากำลังขนขึ้นรถจ้ะ
แม่ครับ อืม บัดปัญหาที่ ที่ประสบปัญหาเด้ครับแม่
ประสบปัญหาคือฝนตกชุกโพดมันระเบิดมันมันนอนกระดินก็ขี้ไก่มันจะเป็นแผลเปื่อย
โอ
แน่ฝนมันแห้งโพด
้ แต่ก็บ่แม่นว่าถึงกับขาดทุนเลยบ่ครับแม่
บ่ขาดค่ะทำขาดทุน
อ๋อ
เถ้าแก่นี่บ่เคยขาด
บ่เคย
แต่กำไรหน่อยนี่เคย
อ๋อ แต่หากได้น้อยแค่นั้น
เออขาดได้หน่อยขาดกำไรหน่อยแต่ขาดทุนนี่บ่ค่อยขาด
ครับ บัดนี้ ครับ
เออ
อืม
โดยมากข่อยเฮ็ดบักอื้อบ่เคยเจ็บตัว
โอ้
บ่เคย
แม่ครับ
เพราะเฮา
บัดสมมุติว่ามีคนกำลังอยาก
อยากเฮ็ด
แม่นครับ
อยากรู้ความรู้ก็คือถามแม่มาถามแม่
อืม
อยากได้วิชาก็มาถามบ่หวง
ครับ
ใส่ปุ๋ยหลายหน่วยใหญ่ถ้าขี้เหนียวปุ๋ยหน่วยน้อยบอกง่ายๆ
อืม <chuckles> ครับ แต่ก็เราต้องลงขี้ไก่ มันใช้ต้นทุนแต่ละรอบนี่หลายปานใดครับแม่
ต้นทุนที่แรกแล้วเขาจะเฮ็ดจักไรล่ะถ้าห้าสิบไร่เนี่ยตอนนี้แม่ห้าสิบห้าไร่แม่เบิดไปแล้วห้าแสนหก
อ๋อ อ๋อ
เออเงินบ่มีกู้
ครับ
ปุ๋ยบ่มีเซ็น
อืม
จบข่าวถ้าผู้ใดเคดีก็เฮ็ดหลายผู้ใดเคบ่ดีเฮ็ดแต่ทุนเจ้าของโลด
ครับ
แม่บอกได้แค่นี้
อ๋อ นี่คือปัญหาที่ว่า ไอ้ อันนี้แม่นบ่ครับแม่
อันอันนี้พายุเข้า
พายุเข้ามันจะเป็นเน่าแม่นบ่ครับ
แล้วแล้วมันระเบิดระเบิดมันกินน้ำหลายมันดูดน้ำหลายมันระเบิด
อ๋อ ระเบิด อื ม ครับ
อ่า
ตอนนี้รถนี่มาเอามื้อนี้จักหลายปานใดล่ะครับแม่
รถมาเอาประมาณแปดคัน
แปดคัน
ใหญ่ๆ เออเนี่ยแปดคันใหญ่ๆเนี่ย
ป๊าด
ลูกน้องเก็บสามสิบคนเนี่ยจะแล้วบ่
โอ้
แล้วแปลงนี้ก็ยังไม่แล้วเลยสิบเอ็ดไร่ยังไม่แล้วเหลืออีกห้าหกตันเลยอีแปลงนี้อีกสิบสองไร่
ปกติได้ทีละจักตันครับแม่
อย่างนั้นก็ไร่ละสองตันห้า
สองตันห้า
ไร่ละหมื่น
อืม
ต้นทุนเอาไร่ประมาณหมื่นสองต้นทุน
ครับ ครับ ครับ
เออเราตอนนั้นก็คิดเอากำไร ถ้าบ่ระเบิดเนี่ยคือกำไรเต็มๆเนี่ยระเบิดไปประมาณเสียหายไปประมาณแสนกว่า
อ๋อ อ๋อ
อืม
ก็แค่อันนี้ ขนาดว่าเสียไปเป็นแสนก็ยังได้อันนี้แม่นบ่ครับแม่
บ่มีปัญหา
บ่มีปัญหาเลย
บ่มีปัญหาทุนได้แน่แต่กำไรมันจะได้หลายปานใดเฮาบ่ฮู้แต่มันยังมีอีกสองสามล็อกเฮาบ่ซีเรียสดอก
อ๋อ บัน อ๋อ ครับผม
ห้าแสนกว่าเนี่ยทุนห้าแสนหกเนี่ยแม่ยังเหลืออีกสองล็อกยังไม่ได้ตัด
ครับ แม่ครับ บัดนี้สุดท้ายนะครับ มีหยังจะเว้าให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรแหน่ครับ ที่เขาเฮ็ดแล้วมันเป็นหยังคือขาดทุนบาง บางคนนะครับ
อ่า พี่น้องเอ้ยถ้ากล้าลงทุนหลายได้หลายถ้าพี่พี่น้องเอ้ยบ่บ่ปลูกดอกราคาซ้ำนี่จีใส่ปุ๋ยหน่อยๆเอาดอกตัวนั้นคือขาดทุนทันที
อืม ครับ นี่
ถ้าเฮ็ดอีหยังต้องติดตามให้ถึงที่สุด
อ๋อเรา
มันจีเจ๊งให้มันเจ๊งแม่นี่ทุ่มเงินบ่มีบอกกูกู้บ่มีบอกกูเอารถจำนำเขาถ้าเฮ็ดเฮ็ดให้ถึง
อ๋อ ครับ อืม ครับ
จังถ้าใจบ่จริงอย่าเฮ็ด
เรา
มันมันมันบ่ได้กำไร
เราก็เรียนรู้นำแม่นบ่ครับแม่
เรียนรู้นำข่อยเรียนรู้มาโดนแล้ว
อ๋อ
ข่อยเฮ็ดมาโดนแล้ว
ยี่สิบปีเลยเนาะแม่เนาะ
เออพอยี่สิบปีปั๊บเอาอ้อยดีกูเศร้าก่อนอืม
โอ้ อืม
เออขายต้นมันดีส่งส่งต่างประเทศกูเศร้าก่อนที่มาเฮ็ดตอนนี้คือว่าที่มาเฮ็ดผลไอ้ล้มลุกเนี่ยคือว่าด่านเขมรปิดก็เลยลงลงบ่เออสามสิบไร่ลงบ่โมยี่สิบไร่เนี่ยพ่อแม่มีวิชาทางนี้
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ
ถ้าจะไปให้เล่นไพ่น้ำเขาบ่เป็น
<chuckles>
ถ้าไปสวนไปได้
อ๋อ บัดนี้แม่ครับ อ่า ถ้าแม่นคนอยากจะปลูกนี่ ก็คือเราต้องศึกษาก่อน
ศึกษาก่อน
หรือว่าราคาซื้อขายนี่เป็นราคาเท่าใดครับแม่
ราคาตอนนี้คือสิบบาท
สิบบาท
บางทีถ้าสูงสุดก็คือสิบแปดบาทที่เขาส่งแกใหญ่นะ
อ๋อ ครับ
ถ้าถูกสุดก็คือห้าบาท
บัดหน่วยหนึ่งมันได้เท่าใด จักโลครับแม่
ของแม่เนี่ยสิบเอ็ดสิบสามโลลง
สิบสามโลลง
เออลงมาหาต่ำสุดคือสี่โล
อื ม โอ้ ถ้าแม่นเรามีพื้นที่ เราก็สามารถที่จะ มีหาเงินอยู่บ้านเราก็ได้
เฮ็ดได้ หาได้ เฮ็ดน้อยๆก็ได้น้อย
อืม ครับ
อ่าเฮาก็ให้ดูแลให้ดี
ครับ
อันนี้มันพายุเข้าที่ข่อยเสียหายเป็นแสนนี่คือพายุเข้าสามลูกซ้อน
อ๋อ อืม
แล้วที่นี่ขี้ไก่ข่อยโรยไปทั่ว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 กลางร่อง
ครับ
ที่นี่ถ้าอยากให้ได้ดีขี้ไก่โรยข้างร่อง รากมันรากหน่วยมันบ่นอนจมขี้ไก่แล้วมันสิเค็มแล้วมันสิเสียหายจังซี่
อ๋อ ครับ ครับ ครับครับ โอ
ต้องเรียนไปเรื่อยๆนี่ก็ยังบ่สำเร็จคือว่าขี้ไก่ย้ายไปทั่ว
้ ครับ
ที่นี่ขี้ไก่เนี่ยมันร่องมาอยู่จังซี่ขี้ไก่ต้องลอยติดติดร่องเพราะรากมันออกมาจะได้กินนี่หน่วยไปอยู่กลางร่อง
อืม ครับ อ๋อ
แล้วมันสิบ่เสีย
ครับ
แล้วที่นี่หน่วยใหญ่มันสิจมลงดิน
ครับ
มันสิเสีย
อ๋อ ครับ แม่ครับ บัดสุดท้ายนะครับ มีหยังจะฝากให้พ่อแม่เกษตรกรเราแหน่ครับ
พ่อแม่เอ้ยถ้าอยากเฮ็ดบักอึเด้อเฮ็ดแล้วให้ใจสู้
ครับ
ให้รักให้เฮ็ดความสะอาดหุ่นบ่เฮ็ดหลายก็เฮ็ดหุ่นให้สะอาด
ครับ
แล้วมันจะได้ดี
อืม
ใส่ปุ๋ยได้ดีเบิ่งให้ดูแลให้เขาของพวกนี้ต้องอยู่ใกล้ชิดกับเขา
ครับ อ๋อ
แต่ว่าแม่นหามือกูเขาให้เนี่ยมึงเบิดไรแดงกินเบิด
<chuckles> ครับ
เพี้ยกินเบิดเฮาต้องอยู่อยู่กับเขาใกล้ชิด
อืม ครับ
ข่อยเนี่ยลูกผัวข่อยบ่เคยห่วงเลยข่อยอยู่กระท่อมกับคนงานเฉยเลย
อืม
ต้องเศร้านึงมันสิเป็นเศร้านึงยอดสิหงิกบ่เศร้านึงยอดบ่เดินบ่เฮาต้องดูแลเขาตรงนั้น
อ๋อ
ถ้าพอมันบ่เดินปั๊บเฮาสิใส่ปุ๋ยแล้วเฮาสิใส่ยาเฮาต้องดูแลเขาใกล้ชิดพวกหมู่นี้
ครับ อืม
ถ้าหามือเขาไล่บ่ต้องเฮ็ดเลย
ครับ
เสีย
โอ้
ของพวกนี้พืชล้มลุกอายุมันน้อย
อ๋อ
ถ้าเฮาถือว่าเฮาใกล้ชิดเขาได้
ครับ
เฮาค่อยเฮ็ด
ปกติเที่ยจะได้ขายแล้วก็มี อ่า รถมาเอาจั่งซี้ ใช้เวลาจักเดือนครับแม่
สองเอ่อสามเดือน
สามเดือนเท่านั้น
สามเดือนเท่านั้นโดนก็นั่นก็ตายนะคะแรงกินตายเบิด
อ๋อ <chuckles> ครับ โอ้
อ่า
ก็แสดงว่าเป็นพืชอายุสั้น
อายุสั้นไอ้ถ้าเป็นบึงกาฬลายขตอกเป็นสีเมืองสองเดือนอันนี้เป็นบักอื้อใหญ่สามเดือน
อืม ครับ อืม ครับ
บ่ถึงสามเดือนดี
บัดนี้หลักหลักนี่เขาส่งไปไสครับแม่ อยู่นี่
แล้วแต่เฒ่าแก่ส่งทั่วประเทศไทยเผลอๆส่งญี่ปุ่นเฮ็ด
อื ม ครับ
บักอื้อทอดบักอื้อกรอบคือทุเรียนกรอบเฮา
อืม
ข่อยเคยได้กินของญี่ปุ่น
ครับ
เป็น
โอ้เขาเอาไปแปรรูปแม่นบ่ครับแม่
แปรรูป ใหญ่ๆเขาแห่งมัก
ครับ อ๋อ แสดงว่ามัน
เหลาบางๆอบกรอบ
มัน มันมีหลายช่องทางที่จะ
มีหลายช่องทาง
ไปไป ไปแปรรูป
แปรรูปเป็นขึ้นขึ้นหางเป็นไอ้คือทุเรียนกรอบเขาน่ะ
อืม ครับ อะ นี่ล่ะครับพี่น้องครับ นี่คือเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ออกจากปากเกษตรกรนะครับว่า ปลูกนะครับ พวกผลผลิตในการเกษตรบ่แม่นว่าสิขาดทุนเสมอไปนะครับ
ถ้าอยู่ใกล้ชิดเขาบ่มีการขาดทุน
อา ครับ
ถึงโลห้าบาทก็บ่ขาด
ก็ เฮ็ดให้เรามีเงินหมุนเวียนได้เนาะแม่เนาะ
เออ แล้วไอ้คือเฮาเฮ็ดน้อยเฮาเฮ็ดด้วยตัวเองเฮาบ่ได้ใช้ทุนหลายแต่แม่นี่โตคนเดียวเจ็ดสิบไร่ห้าสิบไร่จังซี้
อืม ครับผม โอ้ เฮ็ดผู้เดียวเลยบ่ครับนี่
คือในคนสั่งงานคือคนเดียว นอกนั้นก็มีเลขาสามคน
อ๋อ
มีมือขวาอยู่คนหนึ่งไปเฝ้าอีกแปลงหนึ่ง
ครับ อ๋อ
อันนี้ข่อยอาสาเบิ่งเอง
ครับ
สามสิบไร่ข่อยเบิ่งน้ำเองคนเดียว
ครับผม
แล้วจะมีลูกน้องซอยสองคน
อืม
เออคนหนึ่งหุงข้าวซักผ้าซอยกัน
ครับ
จำดอกจำหยัง
ครับ
ตาเฮ็ดบักอื้อต้องจำดอกกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ถ้าจะอาศัยยาติดขวนติดหยังบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วสมมุติว่าถ้าคนไปเช่าที่แล้วก็มาปลูกเด้ครับแม่ คิดว่ามันจะสะดุดหรือขาดทุนบ่ครับ
แม่เซาที
เช่าที่
ทั้งเบิดเจ็ดสิบไร่นี่เซาทั้งเบิดไร่ละห้าร้อย
โอ้ อ๋อ
ที่แม่เองมีแม่ปลูกยูคาเบิดแล้วอันนี้งานอดิเรกของแม่
อืม โอ้ งานอดิเรก
นี่งานอดิเรกหาหกแสนนี่งานอดิเรกของแม่
โอ้
แต่ก่อนแม่เฮ็ดอ้อยลงทุนเป็นหาหกล้าน
ครับ ครับ
ผู้หญิงจริงแต่ใจชัว
อืม โอ้
แล้วแล้วแม่เองทุ่มเทให้ตะกะให้
ครับ
แม่บ่ได้มีโอ้กูไปเล่นไพ่มือนี้มือนี้กูจะไปคุยกับตรงนั้นคือบ่มี
อืม
สำหรับแน่คนนี้บ่มี
ครับ
อยู่ให้เสมอ
ครับผม
ลูกผัวกระทิงมาอยู่นอนให้บ่สน
อืม
บ้านอยู่จังใดผัวมึงอยู่จังใดสร้างมันลูกคนเดียวลูกนี่หลานบักอ้วนนี่หลาน
ครับ ครับ
หลานสองคนลูกคนเดียว
อืม อา
เออที่นี่สนับสนุนขาดคืนน้องสาวมีเงินแน่เฮ้ยกูสองหมื่นเฮ้ยกูสามหมื่น
ครับ
เขาย่านพี่ตายเขาก็
อืม
ย่านพี่คิดหลายว่าขาดเงิน
ครับ
ก็ต้องส่งมา
อา นี่ล่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวผู้ใดอยากเฮ็ดแล้วก็อยากลงทุนนะครับ เดี๋ยวบ่าวฉลามจะพาไปสัมภาษณ์พ่อค้าเพิ่นนำนะครับ ว่าช่องทางการระบายแล้วเพิ่นคือได้มาซื้ออยู่ไกลแรงแล้วก็มันระบายออกได้ตลอดเนาะแม่เนาะ
ใช่
อืม
ทั้งปีให้แต่มีของให้เพิ่น
ครับผม ครับ
เพิ่นมีตลาดซื้อทั้งปี
โอ้ครับ
คอยเฮ็ดบักอื้อแน่เฮ็ดบักโม่แน่นี่คุ้มผ่าบักโม่ท่านได้ปลูกเลยสามสิบไร่เอาตัวนี้ให้แล้วก่อนเอาเงินตัวนี้ก่อน
อ๋อ ครับผม
อ่ะ
อะ นี่แหละครับพี่น้อง สำหรับคลิป
อ่ะอ่ะ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวฉลามขอจบไปส่ำนี้นะครับพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณอีแม่ครับ มาเป็นแนวทางมาเป็นช่องทางให้หลายๆคนก็
ค่ะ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  คนใดใกล้ชิดเขาจะบ่มีการขาดทุนถ้าผู้ใดหามือเขาให้ไปเล่นไพ่ก่อนขาดทุนเต็มโต
อืม อ๋อ ครับผม อ่า เดี๋ยวจั่งพ้อกันอีกเด้อครับเด้อ พี่น้องเด้อ
ส
กับคลิปต่อไป
สำหรับแม่เล็กนี่ลูกผัวบ่ห่วงกูห่วงให้อย่างเดียว
ครับ
ไพ่กูก็เล่นบ่เป็นเหล้ากูกินบ่เป็น
ครับ